ทำไมคุณไบร์ทถึงหันมาไลฟ์สดคะ
ตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าคู่ต่อสู้คู่แข่งเราเยอะมากๆนะครับแล้วไปเห็นเทรนด์คนจีนเขามาแรงมากคือเขาไลฟ์กันทั้งวันทั้งคืนเลยอะรู้สึกว่าไทยเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่จะตามคนจีนไปแล้วก็เลยว่าเราต้องเรียนรู้แล้วก็เลยจัดการมาลองไลฟ์ดูในช่วงนี้ครับ
ปกติคุณไบร์ทไลฟ์เกี่ยวกับอะไรบ้าง
แน่นอนเราเป็น Travel Creator ใช่ไหมฮะก็ขายทัวร์ครับแล้วไบร์ทก็เปิดบริษัททัวร์ด้วยเพราะฉะนั้นไบร์ทก็ต้องทำการไลฟ์ขายพวกทัวร์เที่ยวต่างประเทศต่างๆไปจนถึงทัวร์ล่องเรือเจ้าพระยาบุฟเฟ่ต่างๆผ่านการไลฟ์หมดเลยครับ
แล้วปกติการไลฟ์ขายทัวร์ค่ะมันแตกต่างจากการปักตะกร้าไหมคะ
แน่นอนนะครับว่าตอนนี้ในแพลตฟอร์มหลายๆอันพวกไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook ยังไม่มีให้เราติดตะกร้าได้ใช่ไหมพวก voucher พวกทัวร์เพราะฉะนั้นมันเป็นสินค้าที่ราคาแพงนะฮะเราก็จะต้องทำการพูดซ้ำๆนะฮะย้ำไปเรื่อยๆแล้วก็ย้ายเขาออกไปบ้านอื่นนะครับ <laughs> เช่นบอกว่าตามไปเจอที่บ้านเขียวนะฮะเราก็จะแอบขึ้นไว้แต่ว่าเราจะไม่บอกว่า Line เราจะใช้คำว่าเช่นบ้านเขียวแล้วก็ ID ใส่ไว้นะครับแล้วลูกค้าเราที่เขาดูแล้วเขาอยากซื้อเนี่ยเขาก็จะตามไปซื้อในบ้านแพลตฟอร์มนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ